หัวหมูเลาะกระดูกอุดๆครับผมเอามาย่างกับแกล้มกับแกล้ม สะโพกไก่ครับผม ซี่โครงไก่ครับผมอันนี้สงสัยสิบริษัท
สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องโคเรีย ARM DER มาเบิ่งกันว่า การใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีนี่เฮาบ่ต้องออกไปไสก็ได้ครับ เฮาจะสั่งของมากินเอง เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ครับ แล้วก็ งบประมาณเท่าใด ที่จ่ายไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนครับ กันเลยว่าการใช้ชีวิตในเกาหลีใน1เดือนเนี่ยผมสั่งอิหยังมากินแหน่สำหรับผมครับ
A few moments later.
รายการแรกที่เฮาซื้อที่เฮาได้มาเด้อครับ ปลานิลปลาทับทิม1ตัว แล้วก็ไก่น่องขาไก่ครับโลนึงครับ หนังหมู แล้วก็ คอไก่ เศษหมูติดมัน หมูสามชั้น เนื้อหมู หน้ากากหมูครับใหญ่ๆเลยครับเอามาย่างหัวหมูเลาะกระดูกอูดๆครับผมเอามาย่างกับแกล้มกับแกล้ม สะโพกไก่ครับผม ซี่โครงไก่ครับผมอันนี้สงสัยสิแถมบริษัท ไก่เหนียวครับผมยำมื้อนี้อื่นมื้ออื่นครับผม อันนี้ชิ้นส่วนเนื้อไก่ครับผมที่แล่ออกมาประมาณ2 โลครับผม เนื้อเศษครับผมเอามาไว้ตากแดดหรือต้มเปื่อยๆสดน้ำโกโก้แซ่บแห้งครับ รายการสุดท้ายครับผม กุ้งครับผม
A few moments later.
เมิดนี่ เป็นเงินวอน 110,000 วอนนะครับเป็นเงินบาทประมาณ 3,000 กว่าบาทครับผม ใน1เดือน ที่ผมสั่งมากินครับผม นี่ครับมาพบกันอีกแล้วในช่อง <laughs> ลืมกล้อง